สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
เคยสังเกตไหมคะ เวลาเราออกรถใหม่ป้ายแดงมาสักคัน เราทำอะไรกับมันบ้าง เราไม่ได้แค่ขับมันออกจากโชว์รูมเฉยๆนะคะ แต่เรามีพิธีกรรมให้มันด้วยทั้งผูกผ้าสามสีคล้องพวงมาลัยที่พวงมาลัย บางคนถึงกับต้องเจิมรถเลย มันเป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ ว่าทำไมเราถึงปฏิบัติต่อเครื่องจักรที่เป็นเหล็กก้อนนี้ ราวกับว่ามันมีชีวิตจิตใจ เป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางที่ต้องให้เกียรติกัน
คำถามนี้แตะไปถึงรากลึกของวัฒนธรรมไทยเลยครับ เพราะสิ่งที่เราทำกับรถยนต์ในวันนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ แต่มันคือการสืบทอดความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยที่เรายังใช้สัตว์ หรือว่าเรือเป็นพาหนะหลัก การพูดคุยของเราวันนี้จะพาไปสำรวจเส้นทางของความเชื่อนี้ ตั้งแต่การทำขวัญช้างทำขวัญควาย สู่จุดกำเนิดของแม่ย่านางบนเรือประมง และการเดินทางของท่านมาสถิตอยู่ในรถยนต์ยุคดิจิตอลเนี่ยแหละครับ
มาได้ยังไง และทำไมในยุคที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย ความเชื่อเหล่านี้กลับยิ่งแข็งแกร่งขึ้น วันนี้เราจะมาดูกันว่ามันเกี่ยวกับจิตวิทยา ภูมิปัญญาโบราณ หรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพวงมาลัยดอกไม้ที่เราเห็นกันจนชินตา
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่แนวคิดพื้นฐานที่สุดก่อนเลยครับ นั่นคือมุมมองของคนไทยต่อสิ่งที่เรียกว่า พาหนะ เพราะนี่คือกุญแจที่ไขทุกอย่างเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะคำว่าพาหนะในความรู้สึกของคนไทยมันกว้างกว่าแค่รถยนต์ใช่ไหมคะ
กว้างกว่ามากครับ ในวิธีคิดแบบไทยๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควายที่ใช้ลากเกวียน เรือพาย ไปจนถึงรถยนต์ หรือแม้กระทั่งเครื่องบิน ทั้งหมดถูกมองว่าเป็นสิ่งเดียวกัน คือเป็นผู้ช่วยในการเดินทาง เป็นสิ่งที่พาเราจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าเรามีตำราหรือสูตรในการปฏิบัติต่อผู้ช่วยของเราอยู่แล้ว พอมีผู้ช่วยหน้าใหม่เข้ามา เป็นรถยนต์ เราก็แค่ใช้สูตรเดิมที่เราคุ้นเคยกับมัน ไม่ต้องไปคิดสูตรใหม่ให้วุ่นวาย
ใช่เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก ในอดีตเรามีพิธีทำขวัญควายเพื่อขอบคุณแล้วก็ขอขมาที่ใช้งานมันมาอย่างหนัก มีการทำขวัญช้าง โดยเฉพาะช้างหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่จุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุดที่พาความเชื่อนี้ข้ามมาสู่ยุคยานยนต์ก็คือ เรือครับ
เดี๋ยวสิคะ เรือเหรอคะทำไมถึงเป็นเรือล่ะคะ ดิฉันนึกว่าน่าจะเป็นช้างที่เป็นสัตว์มงคล แล้วก็เป็นพาหนะของกษัตริย์เสียอีก อะไรที่ทำให้เรือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญขนาดนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ช้างมีความสำคัญในเชิงสถานะและอำนาจ แต่เรือมีความสำคัญในเชิงความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณที่สถิตในวัตถุครับ เพราะเรือทำมาจากไม้ โดยเฉพาะไม้ตะเคียน ซึ่งคนโบราณเชื่อว่ามีนางไม้หรือรุกขเทวดาสถิตอยู่ การโค่นต้นไม้มาต่อเรือก็เหมือนการไปทำลายบ้านของท่านทำให้ดวงวิญญาณตกใจหนีไป เจ้าของเรือจึงต้องทำพิธีทำขวัญเรือ เพื่อเชิญดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์กลับมาสถิตในเรืออีกครั้ง เพื่อคอยปกป้องคุ้มครองให้รอดพ้นจากพายุและก็ภยันตรายในทะเล
และดวงวิญญาณที่เชิญกลับมานี่เองก็คือ แม่ย่านางที่เราคุ้นเคยกัน แปลว่าแม่ย่านางที่สถิตอยู่ตรงพวงมาลัยรถของดิฉันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วท่านคือวิญญาณที่เคยอยู่ในต้นตะเคียน แล้วย้ายมาอยู่บนเรือ ก่อนจะย้ายมาขึ้นบกเพื่ออยู่กับรถยนต์อีกที โห ประวัติการทำงานของท่านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เส้นทางอาชีพของท่านน่าสนใจมากครับ ความเชื่อเรื่องแม่ย่านางเนี่ยเริ่มต้นในกลุ่มชาวประมงไทย ซึ่งมีพื้นฐานมาจากคติการนับถือผีสางเทวดา หรืออนิมิซึมที่เชื่อว่าทุกสิ่งในธรรมชาติมีจิตวิญญาณ แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจว่าเราอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากเทพเจ้าทางทะเลของจีน อย่างเจ้าแม่มาจู หรือที่คนไทยเรียกว่าหมาจ่อด้วย บางคนก็บอกว่าคำว่าแม่ย่านางอาจจะเพี้ยนมาจากคำจีนว่าเยเหนียงด้วยซ้ำไป
แล้วความเชื่อนี้ก็เดินทางจากเรือมาสู่รถยนต์ และแม้กระทั่งเครื่องบิน แต่พอมาอยู่ในบริบทใหม่ พิธีกรรมก็คงต้องปรับเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ พิธีกรรมมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยเสมอ การไหว้แม่ย่านางรถในปัจจุบันก็เลยเรียบง่ายขึ้นมาก ใช้แค่พวงมาลัยดอกไม้ ผลไม้ไม่กี่อย่าง ขนมหวาน จุดธูปบอกกล่าว แล้วก็ผูกผ้าสามสีที่กระจังหน้ารถหรือพวงมาลัย
โห ถ้าเทียบกับพิธีไหว้แม่ย่านางเรือของชาวประมงที่สมุทรสาครนี่ คนละระดับกันเลยนะคะ ของที่นั่นเขาจัดเต็มเหมือนมาเลี้ยงใหญ่เลย มีทั้งเป็ด ปลาหมึกแห้ง หมูสามชั้น กระดาษเงิน กระดาษทอง เรียกว่าแม่ย่านางเวอร์ชัน original นี่ ท่านมีมาตรฐานสูงกว่าพอสมควรเลย
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ มันแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการที่ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมือง แต่แก่นของมันยังเหมือนเดิม คือการสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกกับพาหนะของเรา
นี่แหละค่ะประเด็นที่อยากรู้มากที่สุดเลย มันน่าทึ่งนะที่พิธีกรรมเหล่านี้มันปรับตัวแล้วก็ยังคงอยู่มาได้ แต่สิ่งที่ดิฉันยังไม่เข้าใจก็คือทำไมมันถึงยังอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งขนาดนี้ ในยุคที่เรามีถุงลมนิรภัย ระบบเบรก ABS มีเทคโนโลยีความปลอดภัยสารพัดทำไมเรายังรู้สึกว่าต้องการการปกป้องทางจิตวิญญาณอีกชั้นหนึ่ง มันมีกลไกทางจิตวิทยาอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าคะ
และความเสี่ยงที่ทรงพลังมาก การขับรถบนถนนคือความเสี่ยงที่เราควบคุมได้ไม่ทั้งหมด พิธีกรรมช่วยสร้างความสบายใจ และความรู้สึกว่าเราได้รับการคุ้มครอง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น มันยังเป็นกุศโลบายที่กระตุ้นความไม่ประมาทให้กับผู้ขับขี่ด้วยครับ
อ๋อ เหมือนเป็นเครื่องเตือนสติทางอ้อมสินะคะ อย่างความเชื่อที่คนชอบพูดกันว่าไหว้ให้ดีๆ รถจะไม่งองแงไม่พาไปเกิดอุบัติเหตุ พอเราเชื่อแบบนี้มันก็เหมือนเราสร้างความผูกพันกับรถ มองว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คอยดูแลเรา เราก็เลยอยากจะดูแลเขาตอบแทน ขับอย่างระมัดระวังมากขึ้น เช็คลมยาง เช็คน้ำมันเครื่องบ่อยขึ้น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะของรถจากวัตถุให้กลายเป็นเพื่อนร่วมทาง หรืออย่างที่คุณพูดตอนต้นว่า กายทิพย์อีกชั้นของเรา ซึ่งมันนำไปสู่พฤติกรรมการขับขี่ที่ปลอดภัยขึ้น และความเชื่อนี้ก็ไม่ได้มาเดี่ยวๆนะครับ มันมาพร้อมกับชุดความเชื่อร่วมสมัยของคนมีรถอีกเป็นแพ็กเกจใหญ่เลย
โอ้โห ใช่เลยค่ะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องไหว้แม่ย่านนางอย่างเดียวนี่นา มันมาเป็นระบบนิเวศของความเชื่อเลย ไหนจะเรื่องฤกษ์ออกรถที่ต้องเป็นวันดีเวลาดี เรื่องสีรถมงคลตามวันเกิด จนมาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุด
เลขทะเบียนมงคลครับ เรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะมันเชื่อมโยงโดยตรงกับความปรารถนาอีกอย่างหนึ่งของคนไทย นั่นคือการเสี่ยงโชค มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่วิเคราะห์ข่าวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ในสื่อไทย พบข้อมูลที่น่าตกใจมากว่า ข่าวเหล่านั้นกว่า 75.5%เกี่ยวข้องกับหวยและการเสี่ยงโชคครับ
เดี๋ยวนะคะ 75.5%แปลว่าสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ที่ยุ่งเกี่ยวกับความเชื่อเหล่านี้ เกิน 3 ใน 4 ไม่ได้คิดถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก แต่คิดถึงเรื่องถูกหวย นี่รถยนต์ของเราไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะแล้วสิคะ แต่มันคือตู้สลากเคลื่อนที่ดีๆ นี่เอง
ครับ เป็นการสรุปที่เห็นภาพมาก และสื่อมวลชนก็มีบทบาทอย่างยิ่งในการสาดน้ำมันเข้ากองไฟเรื่องนี้
แน่นอนเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีอุบัติเหตุแปลก ๆ หรือมีรถของคนดังเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งแรกที่พาดหัวข่าวตัวเท่าบ้านก็คือเลขทะเบียนรถ
ถูกต้องครับ สื่อมักจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ในมุมของเรื่องแปลก หรือเรื่องน่าสนใจ เพราะมันขายได้ มันเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้ดี โดยเฉพาะในสังคมไทยที่มีระบบความเชื่อแบบ 3 ใน 1 คือมีทั้งเรื่องผี พราหมณ์ และพุทธปะปนกันอยู่ทำให้มีวัตถุดิบในการเล่าเรื่องพวกนี้ได้ไม่รู้จบเลย
และพอเรื่องพวกนี้ถูกพูดถึงในสื่อบ่อยๆ มันก็ไม่ใช่แค่ความเชื่ออีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ มันมีคนมองเห็นช่องทางทำมาหากิน แล้วมันก็กลายเป็นธุรกิจขึ้นมาทันที
นั่นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เมื่อความเชื่อถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสินค้าในระบบเศรษฐกิจ หรือที่เรียกว่า commoditization of culture พิธีไหว้รถได้สร้างตลาดใหม่ๆ ขึ้นมามหาศาล ตั้งแต่การขายพวงมาลัย ผ้าสามสีที่สี่แยกไฟแดง
ไปจนถึงตลาดระดับไฮเอนด์อย่างการประมูลเลขทะเบียนสวย ที่ราคาสูงกว่าราคารถทั้งคันเสียอีก ยังไม่รวมบริการเจิมรถโดยเกจิอาจารย์ชื่อดัง หรือวัตถุมงคลรุ่นพิเศษที่ทำมาสำหรับติดในรถโดยเฉพาะเลยนะคะ
ทุกอย่างถูกทำให้เป็นธุรกิจได้หมดครับ นี่คือการที่วัฒนธรรมและความเชื่อ ถูกแปลสภาพให้กลายเป็นสินค้าที่จับต้องได้และซื้อขายกันในระบบทุนนิยมสมัยใหม่
พอฟังมาทั้งหมดนี่ดิฉันว่าการไหว้รถใหม่มันซับซ้อนกว่าที่คิดว่าเยอะเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายหรือไม่เชื่อ แต่เป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนภาพสังคมไทยออกมาได้ครบทุกมิติเลย
ใช่เลยครับ มันคือการผสมผสานที่น่าทึ่ง ระหว่างความเชื่อโบราณเรื่องจิตวิญญาณในสรรพสิ่ง จิตวิทยาในการรับมือกับความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน และกลไกของสื่อกับระบบเศรษฐกิจในยุคปัจจุบัน ที่ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกัน จนทำให้รถยนต์กลายเป็นมากกว่าเครื่องจักร แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่มีจิตวิญญาณ และมีความหมายลึกซึ้งต่อชีวิตเรา
เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เราเก่งมากเลยนะคะ ในการปรับเอาพิธีกรรมเก่าๆ มาใช้กับเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างรถยนต์ เลยทำให้ดิฉันอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า แล้วในอนาคตล่ะคะ ในวันที่เรากำลังจะมีรถยนต์ไร้คนขับที่ควบคุมโดย AI เต็มรูปแบบ เราจะสร้างพิธีกรรมแบบไหนขึ้นมาเพื่อรับมือกับมัน
เป็นคำถามที่ท้าทายมากครับ เพราะตอนนั้นรถยนต์จะไม่ได้เป็นแค่อวัยวะส่วนต่อขยายของเราอีกต่อไป แต่มันจะเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดเป็นของตัวเอง บางทีเราอาจจะไม่ต้องไหว้ขอพรจากแม่ย่านางเพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองแล้วก็ได้
หรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนไปไหว้เซิร์ฟเวอร์กลางแทนเหรอคะทำพิธีเซ่นไหว้อัลกอริทึมของรถ เพื่อขอให้มันอย่าพาเราขับไปเจอรถติด หรืออย่าแฮงก์กลางทางด่วน
ก็เป็นไปได้นะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคต เราอาจจะต้องมีพิธีกรรมใหม่ เพื่อเรียกขวัญให้กับโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็เป็นได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ